Dayly Done Deal โดย EverydaylyFootball
สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dayly Done Deal สรุปข่าวตลาดนักเตะแบบจัดเต็มทุกวันโดย EverydaylyFootball
กลับมาพบกันกับ อี พี ที่ สิบสี่ กับการสรุปตลาดนักเตะประจำวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า จาก ห้า ลีกใหญ่ของยุโรป
มาเริ่มกันที่ Premier League อังกฤษ สโมสร Brighton & Hove Albion ปล่อยยืมมาลิกยันคูเย่กองกลางดาวรุ่งชาวไอวอรี่โคสต์วัย สิบเก้า ปี ให้สโมสรสวอนซีซิตี้ในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรลิเวอร์พูลปล่อยยืมลูก้า สตีเฟนสันกองกลางตัวรับชาวอังกฤษวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ให้สโมสรดันดียูไนเต็ดในสกอตติชพรีเมียร์ชิพใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรซันเดอร์แลนด์ปล่อยตัวปีแอร์เอ็กวา กองกลางตัวรับชาวฝรั่งเศสวัย ยี่สิบสาม ปี ให้สโมสรแซงเอเตียนในลีกเดอฝรั่งเศส ค่าตัวประมาณ หก ล้านยูโร โดยไม่เปิดเผยรายละเอียดของสัญญา
มาต่อกันที่ LaLiga สเปน
สโมสรโอซาซูน่าคว้าตัวอันตอนเอฟเฟรมอฟ กองหลังชาวรัสเซีย วัย ยี่สิบสอง ปี มาร่วมทีมสำรอง ค่าตัวประมาณ แปดหมื่น ยูโร สัญญา หนึ่ง ปี
สโมสรเอลเช่คว้าตัวเฟเดริโก เรดอนโด กองกลางตัวรับชาวอาร์เจนตินาวัย ยี่สิบสอง ปี จากสโมสรอินเตอร์ไมอามี่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์สหรัฐอเมริกา ค่าตัวประมาณ สองจุดหนึ่งห้า ล้านยูโร สัญญา ห้า ปี สโมสรเรอัลเบติส ยืมตัวดาวด้าตราโอเร่ กองกลางดาวรุ่งชาวฝรั่งเศส วัย สิบเก้า ปี จากสโมสรเซาท์แฮมป์ตันในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ มาช่วยทีมสำรองหนึ่งฤดูกาล
สโมสรเรอัลมาดริดเปิดตัวฟรังโก มัสตันตูโอโน ปีกขวาดาวรุ่งชาวอาร์เจนตินาวัย สิบแปด ปีอย่างเป็นทางการ หลังจากเซ็นสัญญามาจากสโมสรริเวอร์เพลทในลีกสูงสุดอาร์เจนตินา ค่าตัวประมาณ สี่สิบห้า ล้านยูโร สัญญา หก ปี มาต่อกันที่กัลโช่ Serie A อิตาลี
สโมสรโบโลญญาปล่อยยืมลอเรนโซ เมเนกาโซ กองกลางดาวรุ่งชาวอิตาลีวัย ยี่สิบ ปี ให้สโมสรราเวนนาในเซเรียซีอิตาลีใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรกายอรีปล่อยตัวโซฟิอานอาชู กองหน้าดาวรุ่งชาวฝรั่งเศสวัย สิบเก้า ปี ให้สโมสรโคเซนซาในซีเรียซีอิตาลี โดยไม่เปิดเผยค่าตัวสัญญาสองบวกหนึ่งปี
สโมสร Hellas Verona ปล่อยตัวยาย่าแคลอน ปีกขวาชาวเซียร่าลีโอน วัย ยี่สิบสี่ ปี ให้สโมสรกาเซตาน่าในเซเรียซีอิตาลี โดยไม่เปิดเผยค่าตัว สัญญา หนึ่ง ปี
สโมสร Hellas Verona ปล่อยยืมซามูเอล จอห์นเอ็นวาชุกวู กองหลังดาวรุ่งชาวอิตาลีวัย สิบเก้า ปี ให้สโมสรลิวอร์โนในซีรีส์ซีอิตาลี ใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสร Inter Milan ปล่อยยืมมัตเตโอ มอตตา แบ็กซ้ายดาวรุ่งชาวอิตาลีวัย ยี่สิบ ปี ให้สโมสรลูเมซาเน่ในเซเรียซีอิตาลีใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรยูเวนตุส ปล่อยยืมเดียโก ริปปานีกองกลางตัวรับดาวรุ่งชาวอิตาลีวัย สิบเก้า ปี ให้สโมสรฟอร์ลี่ในเซเรียซีอิตาลีใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรนาโปลี ปล่อยตัวมาริโอ วิลลาดี ปีกขวาดาวรุ่งชาวอิตาลีวัย สิบเก้า ปี ให้สโมสรโซเรนโตในเซเรียซีอิตาลี โดยไม่เปิดเผยค่าตัวและรายละเอียดของสัญญา
คาโรลิเนตตี้กองกลางชาวโปแลนด์วัย สามสิบ ปี ย้ายร่วมสโมสรโคจาเอลิสปอร์ในซูเปอร์ลีกทูเคีย หลังจากหมดสัญญากับสโมสรโตริโน เซ็นสัญญาหนึ่งบวกหนึ่งปี
สโมสรโตริโนปล่อยยืมทอมมาโซ ดิมาโก กองกลางชาวอิตาลีวัย ยี่สิบสอง ปี ให้สโมสรราเวนนาในเซรีซีอิตาลี ใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรโตริโนปล่อยยืมซีแนนมาเล่น กองหลังดาวรุ่งชาวไอร์แลนด์วัย ยี่สิบ ปี ให้สโมสรมานโตวาในเซเรบีอิตาลี ใช้งานหนึ่งฤดูกาล พร้อมออปชั่นปล่อยตัวถาวร และสามารถซื้อกลับได้
ฟรานเชสโก เมเนวากองกลางดาวรุ่งชาวอิตาลีวัย สิบเก้า ปี ย้ายร่วมสโมสรนาโดในเซเรียดีอิตาลี หลังจากหมดสัญญากับสโมสรเลเช่เซ็นสัญญา หนึ่ง ปี
มาต่อกันที่ Bundesliga เยอรมัน สโมสร Bayern Munich ปล่อยตัวแอนโทนี พาเฟลชิช ผู้รักษาประตูดาวรุ่งชาวโครเอเชียวัย สิบเก้า ปี ให้สโมสรรูเดสในลีกรองโครเอเชีย โดยไม่เปิดเผยค่าตัวและรายละเอียดของสัญญา ปิดท้ายที่ Ligue 1 ฝรั่งเศส
สโมสรลิวคว้าตัวเบิร์กโอเซอร์ ผู้รักษาประตูทีมชาติตุรเคียวัย ยี่สิบห้า ปีจากสโมสรอายุบสปอร์ในซูเปอร์ลีกตุรเคีย ค่าตัวประมาณ สี่จุดห้า ล้านยูโร สัญญา สี่ ปี
สโมสรนิสคว้าตัวซาลิส อับดุลซาเมดกองกลางตัวรับชาวกาน่าวัย ยี่สิบห้า ปี จากสโมสรลองส์ ค่าตัวประมาณ สองจุดห้า ล้านยูโร สัญญา สาม ปี
สโมสรสตราสบูร์กปล่อยยืมมิโลส ดูโควิช กองหน้าดาวรุ่งชาวเซอร์เบียวัย สิบเก้า ปี ให้สโมสรลาสพาลมาสใน LaLiga สองสเปนใช้งานหนึ่งฤดูกาล
สโมสรแรนส์ปล่อยยืมรายันบัมบ้า แบ็กขวาชาวฝรั่งเศส วัย ยี่สิบเอ็ด ปี ให้สโมสรนองซี่ ในลีกเดอฝรั่งเศส ใช้งานหนึ่งฤดูกาล
และนี่ก็คือทั้งหมดของตลาดนักเตะวันนี้จาก Dayly Done Deal โดย Everyday Football ถ้าคุณไม่อยากพลาดดีลเด็ด อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราไว้เลย มีความคิดเห็นยังไงกับดีลวันนี้ คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ